ใครนะครับที่เป็นสาวกนะฮะของตัว เค เอส นะครับผมโดยเฉพาะตัว Quik ห้าพัน พับนี่ตอนนี้เขามีรุ่นใหม่แล้วครับแจ่มใช้ไรกว่าเดิมนะฮะแล้วก็บอกเลยว่า feel ดูดสูบเนี่ยดีกว่าตัวเก่าโคตรเยอะเลยครับ
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ทุกเพศรับชมได้ เกย์ตุ๊ดกระเทยเก้งกวางสาวชาย ไม่เหมาะสำหรับคนที่โลกสวย อาจจะมีคำหยาบคายบ้างเล็กน้อย
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมชาคิดนะครับอยู่กับช่อง ซี ไนน์ Vapor เช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับผมมีมาแล้วนะครับตัว เค เอส Quik หกพัน พับนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเฮ้เสียนาฬิกาเฮ้ย <laughs> เล่นจังเลยไอ้มุกเนี้ยเป็นสิบปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนสักทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปร่างหน้าตาตัว pod กันสเปคของเขาเนี่ยมีจุดเด่นอะไรแล้วก็เดี๋ยวมา test feel สูบกันในช่วงท้ายคลิปครับ และนี่ก็คือตัวแพ็กเกจของ pod ใช้และทิ้ง เค เอส นะครับผม Cardinal Stick Quick หกพัน พับนะครับจะมาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้เลยนะฮะซึ่งแต่ละสีนะครับก็จะบอกว่าเป็นกลิ่นรสชาติอะไรนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาจะมีสายคล้องคอของตัว pod เนี่ยแถมมาให้ด้วยครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าตัวเป็นๆนะฮะหน้าตาของมันเนี่ยจะเหมือนกับหน้ากล่องแบบนี้เลยไหมนะครับมาแกะกันเลยนะฮะด้านหลังของตัวกล่องเนี่ยมันจะมีคำว่า Open Here นะครับซึ่งแกะง่ายๆนะฮะนี่เห็นไหม กดเข้าไปนะ ปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ฟ้าบว้าวสวยงาม แกะออกมานะครับก็จะเป็นซองพลาสติกอย่างนี้เลยนะครับเป็นถุงแบบสุญญากาศนะก็จะมีตัว pod กับสายคล้องคอเนี่ยอยู่ด้านในนะครับผมสายคล้องคอก็จะมาเป็นสายซิลิโคนแบบนี้นะฮะซึ่งแต่ละกลิ่น ตัวแท่งเนี่ยของ pod เนี่ยจะคนละสีกันเนาะแล้วก็ตัวสายคล้องคอของตัว pod เนี่ยก็จะเป็นแบบคนละสีกันด้วยนะครับจะเป็นแบบซิลิโคนสวมเข้าไปกับตัว pod จะมีโลโก้ เค เอส นะฮะอยู่ตรงนี้ด้วย นี่โอ้โห เป็นไง สวยนะฮะรอบนี้เนี่ยวัสดุนะครับของเจ้าตัว เค เอส หกพัน พับเนี่ยจะมาเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับซึ่งตัว เค เอส ห้าพัน พับของเดิมเนี่ยวัสดุเขาจะเป็นพลาสติกเนาะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมก็ดูแบบสวยงามขึ้นกว่าเดิมเยอะโอ้โหดูหรูหรามากนะครับตัวนี้ความจุน้ำยาเนี่ยอยู่ หกมิลลิลิตร ครับก็ความจุน้ำยาเนี่ย มากกว่าตัว เค เอส ห้าพัน นิดนึงเนาะถ้าจำไม่ผิดผมว่า เค เอส ห้าพัน พับเนี่ยความจุน้ำยาน่าจะอยู่ที่ ห้ามิลลิลิตร นี่แหละมั้งนะครับแล้วก็ความจุของตัวแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ หกร้อย มิลลิแอมป์ครับก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับที่สำคัญเลยนะฮะเราจะเห็นนะครับแท้งน้ำยาแบบนี้ด้วยเห็นปะเนี่ยตรงส่วนใสๆเนี่ยก็คือจะเป็นแท้งน้ำยานะดูปริมาณน้ำยานะครับ ได้แบบชัดเจนมากๆเลยเนี่ยเวลาเราสูบดูดจะได้รู้ว่าน้ำยาตอนนี้เหลือปริมาณไหนนะครับผมปากสูบด้านบนนะครับก็จะเป็นสไตล์เหมือนกับตัว พอร์ตใช้ทิ้งหลายๆรุ่นนะก็คือจะมาเป็นแบบ มนๆแบนๆลักษณะแบบปากเป็ดแบบนี้ครับ ก็จะคล้ายๆเหมือนเจ้าตัว เค เอส ห้าพัน พับเหมือนกัน นี่ลักษณะของตัวปากสูบนะฮะแต่ตัวนี้มันจะดูแบบ อ้วนๆกว่านิดนึงนะเห็นไหมดูมันมนกว่านิดนึงนะครับแต่ก็ไม่แตกต่างจากกันมากนะครับผมความสูงเนี่ยก็ เห็นไหม น้อยลงนะขนาดนะครับ ขนาดเนี่ยพอๆกัน พอๆกับตัว เค เอส ห้าพัน แต่ว่า เขาเรียกว่ามีความสั้นนะฮะเพื่อความแบบสะดวกในการพกพาเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตรงด้านตูดเนี่ยนะฮะก็จะมีเป็นช่องชาร์จแบตเตอรี่ครับอันนี้ก็จะเป็นช่อง Type C ครับนี่ แล้วก็มันจะมีเป็นรูลมนะฮะเราเรียกว่ารูลมซึ่งตัวนี้เวลาสูบมันจะมีไฟด้วยเดี๋ยวผมเนี่ยสูบให้ดู เห็นไหมก็จะมีไฟด้วยนะครับทั้งตรงด้านตูดแล้วก็ทั้งตรงนี่ตรงนี้เลยใต้โลโก้ เค เอส ตรงนี้เลย อ่าจะเป็นไฟแบบนี้นะครับก็เวลาเราชาร์จแบตเตอรี่นะครับเสียบปุ๊บเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นไฟสีขาวกระพริบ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 นะพอเวลาแบตเตอรี่เต็มเนี่ยมันก็จะเป็นไฟสีขาวติดคาไว้เลยนะครับไม่มีการกระพริบนั่นเองครับตัวนี้นะฮะนิโคตินเนี่ยจะเป็นนิก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแทบจะเป็นนิก สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยแต่จะยกเว้นอยู่หนึ่งกลิ่นครับก็คือจะเป็นตัวกลิ่นเมนทอลเอ็กตร้าซึ่งตัวกลิ่นเมนทอลเอ็กตร้า มันจะมาเป็นตัวนิก สี่เปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหมนิก สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะนอกนั้นทุกกลิ่นเนี่ยจะมาเป็นตัวนิก สามเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือตัวนี้ฮะความพิเศษของเขาตัวคอยนั่นเองครับมันจะมาเป็นคอยแบบเซรามิกนะฮะซึ่งเป็นคอยแบบลิขสิทธิ์เฉพาะของตัว เค เอส Quick หกพัน พับเลยทาง เค เอส เนี่ยได้ไปจดลิขสิทธิ์ไว้เลยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะเป็นคอยเซรามิกแบบพิเศษนะครับเรื่องของเขาเรียกว่าสเปคของคอยตัวนี้นะฮะก็คือให้ feel ดูดสูบเนี่ยชัดตั้งแต่คำแรกจนน้ำยาหมดเขาว่าอย่างนั้นเลยนะคือเราต่อเราแกะมาปุ๊บดูดใช่ไหม feel ดียังไงเนี่ย ดูดอย่างนั้นอ่ะได้จนหมดเลยนะครับเรียกว่า feel แบบว่าไม่จืดลงไม่ drop ลงไม่จางลงนั่นเองนะซึ่งไอ้ข้อนี้เป็นข้อที่ทาง เค เอส เขานะครับเขาเรียกว่าบรรยายมาอ่าแต่เราเนี่ยก็ต้องมารีวิวทีนะว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเนาะนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว feel ดูดสูบเนี่ยนะครับด้วยกันทั้งหมดเนี่ย เจ็ดกลิ่นนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาออกมานะครับอยู่ทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดกลิ่นได้เลยนะเยอะมากๆเดี๋ยววันนี้เอามาสักเจ็ดกลิ่นก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไป test feel ดูดสูบกันเลยดีกว่าครับไป มาครับเดี๋ยวเรา test กลิ่นแรกเลยนะฮะกับตัวกลิ่น mineral นะฮะลิ้นลิ้นต้องเออนี่ อย่างเงี้ยเอ็กโคมันต้องได้ไงเออนะฮะอ่ะ ขออนุญาตเซ็นเซอร์ควันนะฮะพอดีงบน้อยเซ็นเซอร์เองนี่นะฮะ feel ดูดสูบเนี่ยของตัวกลิ่นน้ำแร่เนี่ยมันไม่เหมือนกับตัวอื่นที่เคยเคยดูดเลยนะมันก็ มันก็น้ำแร่นะแต่มันมีมีแบบ range แบบออกหวานหวานนะฮะแล้วก็ตัวนี้มันจะแบบมีความแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีกลิ่นอายอ่ะกลิ่นอายของของแบบเอ่อ กลิ่นแบบหินกลิ่นอะไรเงี้ยคือแบบดูเป็นแบบคือแบบออก natural อ่ะออกแบบธรรมชาติอ่ะบรรยายไม่ถูกเลยนะครับแต่ว่าอร่อยนะนะครับเย็นสุดคอเลยเหมือนกันครับตัวนี้นะฮะหวานหวานกลิ่นชัดเลยนะครับเนี่ยมันเป็นแบบอารมณ์แบบน้ำแร่ที่มันไม่ใช่มี ความหวานจากตัวเมนทอลหรือจากตัวเอ็กต้าอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับคือเป็นน้ำแร่แบบธรรมชาติธรรมชาติเลยอะนะฮะ feel แบบแตกต่างมากนะครับน้ำแร่ แล้วก็กลิ่นถัดมานะครับตัวนี้จะเป็นตัวกลิ่น mixed berry นะครับผม เซ็นเซอร์ควันเซ็นเซอร์ควันนะฮะช่วงนี้ YouTube เนี่ยโคตรเคี้ยวเลย ควันควรเนี่ยไม่ได้คลิปทำอาหารนี่ไม่โดนนะพอทำคลิปดูด pod เนี่ยโอ้โหควัน pod ฉลาดอีกรู้อีกนะฮะ <laughs> ต้องเซ็นเซอร์ควันกันซะหน่อยนะครับตัวกลิ่น mixed berry เนี่ยเปรี้ยวๆนะครับเปรี้ยวหวานไปปลายอ่อนๆนะฮะแต่ตัวกลิ่นเนี่ยแบบขึ้นจมูกมากนะครับผม เย็นเย็นนะฮะเย็นแบบเย็นเย็นแบบสดชื่นอ่ะค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับอ่ะแล้วก็มากินถัดไปฮะตัวนี้เป็นตัว watermelon นะครับแตงโมครับ เอ้ยแตงโมมันจะเป็น range เป็น range แบบออกเอ่อน้ำแตงโมนะฮะแต่ว่ามีความแบบเปลือกเปลือกของตัวแตงโมนิดนึงนะนะครับแล้วก็ออกหวานๆต้นๆนะครับมีความเย็นนะแล้วก็กลิ่นเนี่ยแบบหอมๆกลิ่นแบบหอมชัดเลย ไม่เลี่ยนอ่ะนะครับเป็น feel รสชาติแตงโมที่ ดูดแบบเรื่อยๆนะหวานเรื่อยๆเหมือนยิ่งดูดซ้ำก็จะยิ่งหวานนะครับแล้วก็ไม่มีความเลี่ยนนะฮะ แล้วก็กลิ่นถัดไปครับอันนี้กลิ่น lime นะครับกลิ่น lime นะครับกลิ่นมะนาวเออนะครับก็แล้วแต่ผมจะเรียกนะฮะ ลูกอมฮอนเลยนะครับ feel สไตล์แบบลูกอมมะนาวฮอนเลยแต่ว่ามันจะหวานๆนะไม่ค่อยออก range เปรี้ยวๆสักเท่าไหร่นะครับคือจะเป็น feel แบบกลิ่นมะนาวฉุนๆนะฮะหอมๆแล้วก็รสชาติหวานๆนะครับแล้วก็เย็นๆครับแล้วก็กลิ่นถัดไปครับ grape นะฮะองุ่นโอ้เอาองุ่นองุ่นเนี่ยเป็น range แบบเขาเรียกว่าออก candy candy นะออกลูกอมลูกอมนะครับกลิ่นหอมๆ feel สไตล์เหมือนแบบพวกตระกูลแบบองุ่นโยโย่ประมาณอย่างนั้นนะครับหอมๆแต่ว่าไม่ไม่หวานเลี่ยนนะคือมันเป็นรสชาติองุ่นโยโย่ที่แบบ natural หน่อยนะครับไม่ไม่หวานจนแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันหวานน้ำเชื่อมอะไรเงี้ยนะฮะเป็น range แบบหวานแบบผลไม้อะ อร่อยนะครับ แล้วก็กลิ่นถัดไปครับ อันนี้สตรอเบอรี่นะครับผม โอ้นะฮะสตรอเบอรี่เนี่ยตัวนี้ก็ feel แบบน้ำสตรอเบอรี่นะนะครับมีออกหวานๆนะฮะแล้วก็กลิ่นหอมๆนะครับรสชาติเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบน้ำสตรอเบอรี่เลยนะครับไม่เหมือนกับพวกแบบสตรอเบอรี่ candy สตรอเบอรี่ bubble gum อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะนะครับคือออกเป็นสตรอเบอรี่เป็น fruit มากกว่านะครับ แล้วก็กลิ่นถัดไปฮะอันนี้โคลาเลมอนนะฮะดูลิ้นดูลิ้น เลมอน <laughs> โคลาเลมอนนี่ก็คือ หนักโคลานะหนักโค้กนะครับไม่ค่อยออก range ของเอ่อกลิ่นอายตัวมะนาวหรือตัวเลมอนสักเท่าไหร่นะครับหนักไปทางโคลาเลยมากกว่า range แบบว่าเปรี้ยวหวานแบบ balance balance อ่ะไม่ใช่แบบว่าหวานแล้วก็มาเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็มาหวานเงี้ยตอนสูบไปมันจะรู้สึกเลยว่าหวานเปรี้ยวแบบ balance balance นะครับแล้วก็มีความเย็นครับก็เท่าที่ได้ test มานะครับทั้งเจ็ดกลิ่นนะฮะของตัว เค เอส Quick นะครับ หกพัน puff เนี่ย หนักกลิ่นนะในความรู้สึกผมเนี่ยคือไม่ได้ชูความหวานโดดหวานมากนะครับให้รสชาติมันมีความเป็นแบบ natural นิดนึงนะฮะ range การดูดสูบหรือเขาเรียกว่ารูลมเนี่ยนะครับก็จะสไตล์แบบ mouth to lung เลยฮะออกอั้นๆหน่อยนะครับนุ่มๆนะครับ feel เนี่ยจะไม่ได้โล่งนะฮะแล้วก็หนักกลิ่นจริงๆนะครับมีความเย็นครับถ้าความเย็นเนี่ยคะแนนเต็มห้านะเรื่องความเย็นเนี่ยผมให้ไปสี่คะแนนนะครับส่วน range ความหวานเนี่ยเท่าที่ดูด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 มานะเอาแบบคะแนนโดยรวมนะผมว่าตัวเนี้ยจะเป็น range แบบหวานต้นๆนะครับช่วงปลายเนี่ยคือจะเป็นหนักกลิ่นแล้วก็เป็นความเย็นมากกว่านะฮะหวานเนี่ยเอาไปสัก สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า แล้วกันแล้วแต่กลิ่นนะฮะส่วนคะแนนเรื่องกลิ่นนี่ผมให้ห้าเลยนะคือกลิ่นค่อนข้างที่จะโดดและก็ชัดมากๆเลยนะครับผม nic สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกว่า feeling นะฮะสไตล์ nic สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบกำลังดีนะครับดูดเรื่อยๆนะฮะไม่หนัก nic นะครับไม่มึนนะครับจนเกินไปครับและนี่ก็คือตัว เค เอส Quick นะครับ หกพัน puff สำหรับ อี พี หนึ่ง นะฮะนี่ อี พี หนึ่ง นะครับกลิ่นที่เหลือเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำเป็น อี พี สอง กันอย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะถ้าชื่นชอบการรีวิวของผมนะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณนะครับทางเว็บ ช็อป ซี ไนน์ ดอท คอม ด้วยนะฮะที่จะส่งนะครับตัว pod ตัวนี้มาให้เราได้รีวิวกันนะครับวันนี้ผมชาคิดนะฮะลากันไปก่อนสวัสดีครับ